ครับก็สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วีเบอร์เดย์นะครับต้อนรับ ทุกท่านที่มาชมช่องนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่กระท่อมไร่นะครับ แต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าผมกะว่าจะได้นอนแต่ไม่ได้นอนครับ เป็นเพราะว่ายุงเยอะมากนะครับ ยังไม่เตรียมมุ้งเตรียมอะไรมาด้วยนะครับ วันนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยนอนคืนอื่นนะครับ คืนจากคลิปที่แล้วก็สนุกเหมือนกันครับ แต่ได้ถ่ายให้ผู้ชมได้ไม่ค่อยมากนะครับ เพราะว่าคลิปมันยาวไปนะครับ ก็มาดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ครับผมก็สำหรับเช้าวันนี้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ถือว่าจะมีแดดแต่ว่าไม่ร้อนเลยนะครับ วิตามินดีทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับ ผมขอทานข้าวกันครับ ยังทำกับข้าวยังไม่เสร็จนะครับ ก็ตื่นไม่ค่อยเช้าแล้วนะครับ แต่ก็บรรยากาศดีมากนะครับ น้ำก็ไหลดีนะครับ แต่ว่ามันจะ มีสกปรกเยอะนะครับ อันนี้เปิดยังไม่สุดนะครับไหลขนาดนี้แล้วนะครับ ก็จากเมื่อกี้นะครับที่ผมไปต่อมานะครับ เพราะว่าผมยังไม่ทำวาล์วเปิดปิดอะไรนะครับ มันเลย ต้องต่อไปต่อมานะครับ โอเคครับก็เช้านี้ผมขอทำกับข้าวก่อนครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศแบบสปีดอะไรพวกนี้นะครับ อ้าวตัวเล็ก ครับสำหรับมื้อเช้าวันนี้ก็พร้อมนะครับ ก็วันนี้จะกินน้ำอุ่นครับเพราะว่า เกือบไม่สบายเลยนะครับ คืนวันที่ผมมาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็กลับไปนอนที่บ้านนะครับตื่นมาเกือบไม่สบายนะครับ ก็ยังรอดมานะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องดีนะครับที่รอดมานะครับ วันนั้นตื่นมาโห ปวดเนื้อปวดตัวหมดเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็กินข้าวก่อนนะครับ กับบรรยากาศที่ดีๆเลยนะครับ ตอนเช้านะครับอันนี้จะเป็นหอยนานะครับเป็นหอยนะครับ หอยนา นี่นะครับน่ากินมากนะครับ ก็ ไข่เจียวเหมือนเดิมนะครับ ครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับ ไป อะไรซุกินี่สักอย่างนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูกันครับเพราะว่า วันนี้ต้องแพ็คซุกินี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่าวันนี้จะทำอะไรกันครับ ครับไปเลยครับ วันนี้ดีจริงๆนะครับมีน้ำค้างอะไรด้วยนะครับ แดดมาก็ไม่ใช่ร้อนนะครับช่วงนี้นะครับ ถ้าจะร้อนก็น่าจะ4 โมงครับ ตอนนี้ยัง8 โมงอยู่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับ ก็แดดเริ่มมาหนักๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปเพาะดอกไม้นะครับ ที่บ้านอาโรนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็เคยให้ดู ช่องเขาแล้วนะครับเขาก็ทำช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวไปดูหน้าตาของเขานะครับ <laughs> เดี๋ยวไปหาอาโรกันครับ อันนี้เป็นดอกดาวเรืองนะครับ ก็เป็นต้นต้นกล้านะ นี่นะครับ วันนี้ผมจะมาหว่านนะครับ มาเพาะครับมาเพาะนี่ครับพอได้ประมาณนี้แล้วนะครับ
ใจกล้า
ก็จะ ไป
ใจกล้าโลทันแต่
ใจกล้าลงฐานนะครับ ก็จะไปปลูกที่กระท่อมนะครับ ตอนนี้ต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับไม่ง่ายเลยนะครับ นี่นะครับ
28 วัน
ตอนนี้นะครับก็เสร็จไปหนึ่งฐานแล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับ อันนี้ใช้เวลากี่เดือนนะ วันนี้อยู่กับอารูนะครับก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะปลูกอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีช่อง YouTube ของเขานะครับ วันนั้นผม ไปเก็บผักของเขาด้วยนะครับ ก็คนนี้แหละนะครับก็ไม่รู้ว่ามีคนไปตามกันยังนะครับ เดี๋ยวทิ้งชื่อไว้นะครับ นี่นะครับอารูนะครับพาเดินเขาอะไรพวกนี้นะครับ เชี่ยวชาญด้านการเพาะปลูกนะครับ
อันนี้ปลูก อันนี้ใจกล้าดาวเรืองนะครับ พัน yellow นะครับ Yellow Gold นะครับน้อง
ครับผม ก็วันนี้แต่เช้าเลยนะครับ ผมไปเพาะเพื่อที่จะไปปลูกที่กระท่อมของผมนะครับ สองฐานก็ฐานหนึ่งก็เป็นของเขานะครับอีกฐานหนึ่งก็ของผมนะครับ เขาก็จะทำกระท่อมเหมือนกันครับ ก็ไปติดตามกันนะครับ ยาวๆนะครับ ก็จะได้เห็นดอกไม้สวยๆกันนะครับ
แล้วผักนานๆชนิดนะครับพี่น้อง
ครับปลูกผักด้วยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้จะไม่สร้างอะไรเลยนะครับ <laughs> จะเดินป่าอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว พอให้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยววันนี้จะไปทำอะไรก็ ไปดูกันอีกทีนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ผมมันอยู่ที่ ไร่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งไกลจากเบลเดย์ที่ผมอยู่มากนะครับ ก็น่าจะจำกันได้นะครับ แถวนี้นะครับ ผมก็มาใช้ชีวิตตรงนี้หลายคลิปอยู่นะครับ ที่เป็นรีวิวสุกินี่นั่นนะครับ ก็บรรยากาศก็ไม่ร้อนนะครับ ที่นี่นะครับ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะครับ วิวสวยมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้พ่อแม่ผมก็ปลูกสุกินี่นะครับ ก็วันนี้มาเอาของเขานะครับ เพราะว่าเขาให้มาขนไปนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นบนกันครับ ครับผม ก็ไม่ได้ไปมานานนะครับ พ่อแม่ผมก็ไปตลอดอยู่นะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ไปเลยนะครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ เข้าในนาก็สวย มีพืชมีผักด้วยนะครับ เขาปลูกขายนะครับ ก็ ตอนนี้เขาก็เก็บส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าได้เก็บไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันโตไม่พร้อมกันนะครับ ก็วิวดีจริงๆนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ แต่ว่า ถ้ามาอยู่ตรงนี้ก็ยากนะครับ เพราะว่ามันไกลจาก เบลเดมากเกินไปนะครับ ก็ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับเป็น อะไรที่สวยมากนะครับ มันเห็นภูเขาเห็นหมู่บ้านอะไรพวกนี้นะครับ ผมเลยชอบนะครับ ก็หน้าหนาวผมว่าน่าจะมา ทำคลิปตรงนี้บ้างครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็รอดูกันครับ ยังไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับ ผมมาเอาซูกินี่ที่พ่อผมแพ็คไว้นะครับ ผมมาเอาเฉยๆนะครับ เพราะว่าวันนี้มันได้แค่3กล่องนะครับ ผมเลยต้อง ขนไปกล่องหนึ่งพ่อผมก็ขนไป2กล่องเลยนะครับ ก็นะครับ สำหรับ ซูกินี่นะครับปกติถ้าได้เยอะก็จะเอารถยนต์มานะครับแต่คราวนี้มันได้ไม่ค่อยเยอะนะครับมันเพิ่งออกผลนะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่อ่อนครับ ก็ดู เหมาะกันมากนะครับ โตพร้อมกันอะไรประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้ไปเลยนะครับ <laughs> เพิ่งมาวันนี้นะครับหลายเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่ปลูกข้าวแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับ ก็นะครับตอนนี้นะครับ ก็ขออนุญาต แวะไปหาลุงแป๊ะหน่อยนะครับ นี่ครับลุงแป๊ะปลูกกะหล่ำปีนะครับ กะหล่ำปีอย่างดีเลยนะครับ เจ้าของสวนนะครับ ก็ไม่ได้ไปหานานนะครับ ก็ปลูกกะหล่ำปีไว้ส่วนหนึ่งนะครับ สวยงามเลยนะครับ ลุงแปะลุงแปะ
ลูตูราคาอยู่ไหน
ก็คลิปเสียงเมื่อกี้นะครับ <laughs> ก็ถือว่าไม่ได้ยินนะครับ ก็ลุงแป๊ะของเรานะครับก็ปลูก อะไรมังม่วงนะครับน่าจะรู้จักกันครับ หวานหวาน มะม่วง มันม่วงใช่ครับมันม่วง ภาษากะเหรี่ยงเรียกหน่วยจอปลานะครับ ปลูกง่ายนะครับ พืชชนิดนี้ นี่ครับ ปลูกง่ายมากนะครับแค่เอายอด แบบนี้นะครับ ยอดแบบนี้ไปเสียบ ตัดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ไปเสียบ ก็ปลูกได้แล้วนะครับ เป็นผักที่ให้เป็น พืชที่ปลูกง่ายมากนะครับ ก็ลุงแป้ของเราวันนี้มาถอนหญ้านะครับ ถอนบ้ามาใครอ่ะจออย่างนี้
แต่งกิ่งก่อน
แต่งกิ่ง ถอนหญ้าแต่งกิ่งอะไรพวกนี้นะครับ
I love my job I love my job
ก็อดีตกายนะครับ ตอนนี้เป็นชาวสวนเลยนะครับ
แล้วตายกันเลยเนาะ
อดีตไกด์ตอนนี้ชาวสวน ไปต่อบาทไกด์มานะครับแต่ว่าไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวไปต่อใหม่
โอเคไหม
ครับผม เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะครับ <laughs> ทิ้งลุงแป๊ะถอนหญ้าคนเดียวไปนะครับ เดี๋ยวไปทำงานของผมบ้างนะครับ เช้านี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไปโน่นไปนี่ไปมาอะไร ครับ ครับเดี๋ยวไปกันครับ ครับตอนนี้นะครับก็กลับมาถึงเบลอเดย์แล้วนะครับ นี่ ฝนจะมาแล้วนะครับ ก็หายไปนานหายไปไปมาจะเที่ยงแล้วนะครับ <laughs> ก่อนนี้นะครับฝนมานะครับ เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะช่วงบ่าย จะทำอะไรดีเดี๋ยวไปดูกันครับ <laughs> ฟ้ามืดเลยนะครับ ก็ฝนก็มาแบบตกให้ชุ่มฉ่ำประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ตกหนักอะไรนะครับ <coughs> พอชุ่มฉ่ำนะครับก็โอเคแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมาอีกไหมนะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ อันนี้จะเป็นอาหารหมูนะครับ ก็ต้มไว้ก่อนนะครับ ครับผมก็ตกบ่ายก็ ฟ้าหลังฝนเนาะก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ วันนี้ผมว่าจะมากวาดในตรงนี้นะครับแล้วก็ จะ แค่กวาดนะครับยังไม่ได้ขึ้นไปนะครับผมมีอีกอันหนึ่งต้องทำด้วยนะครับ ถ้ากวาดตรงนี้เสร็จนะครับ นี่นะครับกวาดให้หมดนะครับจะได้ไม่ต้องยุ่งยากหญ้าอะไรพวกนี้ ถ้าไม่กวาดก็คือแปลงยากนะครับ มันเสียเวลานะครับกวาดจะดีกว่านะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งครับตรงนี้นะครับ ผมได้ไปถามเจ้าของสวนข้างล่างนี้แล้วนะครับว่าถ้าผมปลูกดอกไม้ก็เขาให้ปลูกครับ จะได้เป็นรั้วเลยนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะได้ทำนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ประมาณไหนนะครับแต่ว่าต้องไปกวาดหญ้าก่อนนะครับ จะปลูกดอกไม้นะครับก็ สวยดีนะครับ นี่นะครับ ตัวตั๊กแตน ก็เมื่อกี้เกือบเอาดินถมไปนะครับ ดีนะครับที่ มองเห็นทันนะครับ อ้าวไปได้แล้ว ขี้อยู่นั่นแหละ ไป เดี๋ยวไปปล่อย เมื่อกี้เกือบเอาดินไปถมถ้ำนะครับ ไม่งั้นตายนะครับ เหมือนจะบาดเจ็บนะครับ 4 โมงจะ5 โมงแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ <laughs> ผมนะครับเป็นคนทำงานช้ามากนะครับ แต่ค่อยๆทำค่อยๆทำแล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับ ยังกวาดตรงโน้นไม่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวจะกวาดให้เสร็จนะครับ เรียบร้อยครับผม ก็นะครับ ข้างๆนี้ว่าจะให้ เป็นแบบนี้ไปก่อนรอให้ หญ้าย่อยกลายเป็นดินก่อนนะครับ จะได้ปลูกพวกตะไคร้ พวกเครื่องปรุงอะไรพวกนี้นะครับ ตะไคร้พริกอะไรพวกนี้นะครับ รอให้ดินมัน หญ้ากลายเป็นดินนะครับให้มันย่อยสลายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ยังไม่ได้ขึ้นแปลงครับ <laughs> ก็ถ้าขึ้นแปลงทุกคลิปก็เดี๋ยวเบื่อกันนะครับ นี่นะครับ กินกล้วยหน่อยนะครับ ก็กล้วยเยอะแยะนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ ไว้ไปกินได้นะครับ แขวนอยู่นี่แหละครับ ผ่านไปผ่านมาก็ มากินได้นะครับ โอเคครับก็5 โมงนั้นครับ เดี๋ยวผมว่าจะ ถางหญ้าอีกหน่อย ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะปลูกดอกไม้เหมือนกันนะครับ เรียงกัน หญ้าเยอะมากบนถนนนี่นะครับ ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าไม่มีเวลานะครับ เดี๋ยวหมูหิวนะครับหมูร้องแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยให้นะครับ เราทำตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ มันได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่า ผมกะว่าจะ ทานตรงนี้ให้หมดด้วยนะครับแต่ ไม่ได้นะครับเพราะว่ายุงเยอะมากนะครับมาตอมหัว อะไรพวกนี้นะครับ ยุงเยอะมากนะครับ อาจเป็นเพราะว่าเราไปถางหญ้านะครับเพราะว่าหญ้าตรงนั้นนะครับ มันไม่เคยมีคนไปถางอะไรพวกนี้นะครับ มันรกๆแล้วก็ชื้นๆประมาณนี้นะครับ ยุงพอผมไปถางหญ้าปุ๊บมันเลยออกมานะครับ แล้วแถวนั้นก็มีกาแฟด้วยนะครับ ยิ่งทำให้ยุงเยอะเลยนะครับ ครับผมตกเย็นแล้วนะครับ ก็ได้ทำอะไรไม่ค่อยมากครับ ช่วงเช้าก็ยุ่งๆหน่อยนะครับ เลย ได้ดูกันไม่ค่อยมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะชอบกันไหมครับ ครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ได้ไปถางหญ้านิดหน่อย โอเคครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมไปให้อาหารหมูนะครับ เหมือนหมูจะหิวมากเลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้หิวมากเลยนะครับมา ร้อนๆนะร้อนๆนะ ก็จะออกร้อนๆหน่อยนะครับแต่ว่าใส่น้ำไปแล้วนะครับ อุ่นๆ แม่ช่วงนี้กินดีนะครับ ตอนเที่ยง ต้มอาหารให้กิน นี่ กินดีกินดี บรรยากาศดีนะครับ ก็สงบสงบอยู่นะครับช่วงเย็นแบบนี้ ยังไม่ได้ทำคลิปตอนกลางคืนเลยนะครับ ช่วงนี้ยุ่งกับ โอ้มี มะนาวด้วย มะนาวต้นนี้ เปรี้ยวๆ <laughs> มะนาวก็เปรี้ยวอยู่แล้วครับ นี่นะครับ ผมต้องปลูกอะไรหลายอย่างเลยนะครับ ผมว่า แต่ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเต็มร้อย ก็ไม่เป็นไรครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ ดีกว่าไม่ทำนะครับ <laughs> นี่นะครับ ตอนเย็นแบบนี้โอ้โห ทำอะไรดีนะครับลองแนะนำหน่อยนะครับ ถ้าตกเย็นแบบนี้ทำอะไรถึงจะ ฟินจะมีความสุขอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทุกท่านลองแนะนำหน่อยนะครับ ผมไม่รู้ทำอะไรดีนะครับตอนเย็นแบบนี้นะครับ ถ้าแนะนำ สักอย่างนะครับ ถ้าได้ ถูกใจผมว่าผมก็จะลองทำเป็นคลิปดูนะครับ บรรยากาศดีจริงๆนะครับ เสียงนกร้องอีก ครับ ก็ตามนั้นนะครับ ช่วงเย็นแบบนี้ก็อากาศดีนะครับผมไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ ถ้าทำงานก็ยุงก็มาตองอีก เพราะว่าตอนเหงื่อเราไหลนะครับแล้ว มันดมมันแค่อะไรไม่รู้ยุงอะ เดี๋ยวลองคิดดูนะครับเดี๋ยวหาอะไรทำดีกว่านะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่มาอยู่ด้วยกันตลอดครับ ก็ ครับขอบคุณจากใจนะครับ ทุกคลิปก็ถ้าทำให้ผิดหวังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ายังทำคลิปไม่ค่อยโอเคนะครับ สำหรับส่วนตัวนะครับคิดว่าจะไม่ค่อยดีนะครับ ไม่รู้ว่าต้องทำแบบไหนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าปลายไปได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวยงามครับก็เริ่มเติบโตยืนได้แล้วนะครับ